ป๊าด พี่น้องเบิ่งปลาพี่น้อง โอ้ ปลามันขึ้น ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง อย่างหลายเลยพี่น้อง มันไปพี่น้อง คักอีหลี ไป ในป่าเนาะ บ่มีคนเข้ามา โอ้ ไวแฮง ได้ยินเสียงคน หลายแฮงพี่น้อง หัวเป็นจีๆ เลยพี่น้อง ทางพุ้นเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ปลาเหี่ยวหมดเลยพี่น้อง ไปทางพุ้นเลยพี่น้อง มันมากินยอดมันเนาะ มันมากินยอดมันพี่น้อง หลายแฮงพี่น้อง อย่างหลายเลย อย่างหลาย ขึ้นอยู่นี่พี่น้อง ขึ้นอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ครับ โอ้โห หลาย เดี๋ยวซูมจักหน่อย โอ้ เห็นบ่ หลายแฮงพี่น้อง เป็นวนเลยพี่น้อง นี่ในสวนปาล์มนี่เลย เห็นบ่พี่น้อง ว่าเป็นจีๆ เลย หลายคัก